Quiz ยุโรปเอเชีย EP 4 โอเค ลาว เอเชีย ฮังการี ยุโรป ไอร์แลนด์ ยุโรป มาลตา ยุโรป ติมอร์เลสเต เอเชีย เกาหลีเหนือ เอเชีย ซาอุดิอาระเบีย เอเชีย บรูไน เอเชีย ตุรกี ยุโรป เอเชีย ลิทัวเนีย ยุโรป คูเวต เอเชีย นอร์เวย์ ยุโรป สิงคโปร์ เอเชีย รัสเซีย ยุโรป เอเชีย ออสเตรีย ยุโรป นอร์ทมาซิโดเนีย ยุโรป ไต้หวัน เอเชีย เดนมาร์ก ยุโรป ศรีลังกา เอเชีย อินเดีย เอเชีย วาติกันซิตี้ ยุโรป คาซัคสถาน เอเชีย กัมพูชา เอเชีย ไซปรัส ยุโรป สวีเดน ยุโรป ไอซ์แลนด์ ยุโรป แอนโดรา ยุโรป กรีซ ยุโรป อุซเบกิสถาน เอเชีย มองโกเลีย เอเชีย อิตาลี ยุโรป ญี่ปุ่น เอเชีย โอเค อีกรอบหนึ่ง เอ้ย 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 ยุโรป เอเชีย สิงคโปร์ เอเชีย อุซเบกิสถาน เอเชีย กัมพูชา เอเชีย ลิทัวเนีย ยุโรป อินเดีย เอเชีย เดนมาร์ก ยุโรป สวีเดน ยุโรป นอร์ทมาซิโดเนีย ยุโรป ศรีลังกา เอเชีย ฮังการี ยุโรป กรีซ ยุโรป คาซัคสถาน เอเชีย อิตาลี เอ้ย แอนโดรา ยุโรป ลาว เอเชีย ติมอร์เลสเต เอเชีย เกาหลีเหนือ เอเชีย นอร์เวย์ ยุโรป ซาอุดิอาระเบีย เอเชีย มองโกเลีย เอเชีย วาติกันซิตี้ ยุโรป ไซปรัส ยุโรป คูเวต เอเชีย มาลตา มาลตา ยุโรป ไอซ์แลนด์ ยุโรป ออสเตรีย ยุโรป ตุรกี ยุโรป เอเชีย รัสเซีย ยุโรป เอเชีย ไต้หวัน เอเชีย บรูไน เอเชีย ญี่ปุ่น เอเชีย ไอร์แลนด์ ยุโรป โอเค เราพลาดไปรอบนึงเนาะ โอเค เราขอจบวิธีเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย